ตัวใหญ่ๆนั่นนะนี่สี่สิบนี่สามตัวร้อยปลานิล นี่ตัวละสี่สิบพี่น้องตัวใหญ่ คั่วให้พร้อมเลยครับคั่วให้พร้อมนี่ตัวละห้าสิบ ตัวบักใหญ่นึงครับ ตัวละหกสิบเออ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ มื้อนี้ผมอยู่ที่ตลาดคลองเตยพี่น้อง สิเรียกได้ว่าเป็นตลาดในตำนานก็ได้เด้อครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดคลองเตยครับ ตลาดคลองเตยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดเหมือนตลาดขายส่งนะแม่พี่น้อง เช่นว่าใครสิขายหมูขายเป็ดขายไก่ ขายปลาก็ต้องมาตลาดนี่ครับ เพิ่นว่าเป็นตลาด ขายส่งอาหารสดน้ำครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้ยขึ้นสะพานลอยพี่น้องเซา แดดมันแห้งมื้อนี้ ไปลงไปเบิ่งตลาดกัน ว่าสิของถืกอีหลีบอ เรียกได้ว่าตลาดคลองเตยก็เป็นตลาดในตำนานเลยเด้อพี่น้องอ๋อนี่ ไก่ครับไก่ ไก่สดๆก็มีตั้งแต่เก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบเด้อพี่น้อง เป็นไก่เป็นโตโตนี่แม่พี่น้องนี่ แปดสิบเก้าสิบร้อย ไอ้สิมารับไปขายก็มารับเด้อพี่น้อง ถือๆครับ ตลาดในตำนานเลยครับพี่น้อง ปลาสดๆพี่น้องปลาสดๆ นี่เพิ่นว่าปลาหน้าครับปลาหน้าเป็นปลาคอครับ โลละร้อยสี่สิบครับ หัวปลานี่ห้าสิบบาทครับ โอ้ยคนหลายครับพี่น้อง นี่ มะเขือส้มนี่ยี่สิบมะเขือถุงละยี่สิบมะกอกถุงละยี่สิบ ไข่มดแดงถุงละสองร้อยถุงละร้อยก็มีพี่น้อง ไข่มดแดง หางหมูนี่เจ็ดสิบใส่หกสิบโค้งอ่อนร้อยยี่สิบครับ หมูบดแปดสิบครับ บักฮุงนี่ยกถุงร้อยหกสิบครับบักแตงสามสิบ โอ้ยผักเพิ่นไหม กำละสามสิบได้บักหลายนะ หมูก็จะมี สี่สิบ โอ้มีหลายราคาพี่น้องนี่ลิ้นลิ้นนี่เก้าสิบ ไอ้มักซอยจุมาได้เลยครับนี่เนื้อ ล่มเพิ่นสีแดงเวลาถ่ายออกมามันเลยแดงครับพี่น้องนี่ปลา ปลาก็มีปลาคอโลละร้อยสามสิบ เพิ่นคั่วไว้และเด้พี่น้องนี่ ร้อยสิบก็มี นี่ปลาสมครับปลาสม เนื้อหมูมีทุกอย่างครับนี่ใส่ อันนี้ตัวละสิบห้าบาท ตัวละยี่สิบ สดๆเลยครับนะ ปลานิลปลานิลโตบ่ใหญ่ที่มีตัวละสิบห้ากับตัวละยี่สิบ ตัวใหญ่ๆนั่นนะนี่สี่สิบนี่สามตัวร้อยปลานิล นี่ตัวละสี่สิบพี่น้องตัวใหญ่ คั่วให้พร้อมเลยครับคั่วให้พร้อมนี่ตัวละห้าสิบ ตัวบักใหญ่นึงครับ ตัวละหกสิบเออ นี่พวกหมูนี่กะ นี่ขาหมูนี่ห้าสิบบาท หมูปลาร้อยสี่สิบ พวกหมูกับบ่แพงเลยพี่น้อง มีหมูมีปลาปลานิ่นนี่ถือว่าถูกครับ ตัวละหกสิบ นี่ตัวละห้าสิบตัวละสี่สิบ ผมว่าใครอยากได้ ปลานิ่นไปย่างขายมาเอาอยู่คลองเตยแล้วพี่น้อง นี่สามตัวร้อย นี่ตัวละสี่สิบครับตัวบักใหญ่ปลาสดๆเลยครับปลาสดๆนี่ตัวละหกสิบ ตัวละร้อยตัวละห้าสิบ ปลาบ้านตายเลยพี่น้องปลาใหม่ๆนี่เนื้อ ร้อยสามสิบสองร้อย
อะไรคะพี่จ๋าอะไรดีนะ
ปลาปลาเข็งใหญ่ ร้อยสิบบาทครับ ปลาไหลร้อยเก้าสิบ
ถ้ามันมีแรงอย่างนี้เหรอ
ไก่เครื่องโตเก้าสิบบาท มองนี้ก็เป็นไก่ครับพี่น้องก็มีตั้งแต่หกสิบห้า เป็นขามันเป็นโตมัน เป็นชิ้นส่วนไก่เราว่าง่ายๆนี่มีเก้าสิบห้าเจ็ดสิบห้า ผมว่าตลาดคลองเตยนี่เหมาะกับคนที่รับไปขายต่อเด้อครับ มันมันถือกว่า ท้องตลาดทั่วไปนะครับ เพราะว่าสิเป็น หมูเป็นไก่นะครับ เป็นปลานี่มันสิถือกว่าครับ สมมุติว่าเพื่อนๆสิ รับปลาไปย่างขายก็มาเอา คลองเตยนะครับมันสิถือกว่านี่ไก่ก็จะมีตั้งแต่ ร้อยยี่สิบอ๋อนี่หมูหมู นี่สุยางเลยครับ ตลาดคลองเตยแล้วครับพี่น้องนี่ตับนี่โลละร้อยยี่ครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดขายส่งหรอพี่น้องบ่ว่าสิเป็นผัก เป็นพวกเนื้อพวกหมู เหมาะสำหรับคนที่ รับไปขาย เหมาะเลยครับตลาดคลองเตยเนี่ย เป็นศูนย์รวมเลยเหรอ ก็สิเบิ่งวุ่นวายในจักหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับตลาด คลองเตย พุ่นเบิ่ง คนก็หลาย โค้งอ่อนร้อยยี่สิบหางเจ็ดสิบ
သုံးကသုံးနာရီမှ
มื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม วันนี้ก็ดีใจครับได้มาถ่ายทอดตลาดในตำนาน ก็เหมาะสำหรับคนที่ รับไปขายต่อด้วยครับสำหรับตลาดคลองเตยครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมเด้อ